อ้าวไม่เหมือนกะลาบะเชนทีนี้ท้ายสกาลีลายามาบาะเทศอยามาเลปี่ามาพี่ปาเร,มา,ม,าาาเรมาจากพม่าเมียนมาเปียาลาเดไม่มีบัตรประชาชนท้ายไม่ป่งเต็มไม่ชี้บูบัตรประชาชนโซราท้ายหนู่มยูกาไม่โป่งเต็ม,มเป็นคนต่างด้าวในงานจ้าตาเพียเต แล้วมันยังไงอะไอโดพาเพียโลเลแล้วมันยังไงกัน่ะไอโดพาเพียโลเลมันก็คนเหมือนกันตูเลลูตาเตียวบาเว้มันก็คนเหมือนกันลูตาบาเว้ตูเลลูตาเตียวบาเว้แต่ๆๆแค่ไม่ใช่คนไทยตาไปไแมท่านลูมิวเรามาเข้าปูบอะ แต่สร้าแต่ว่าถ้าไปแม่อหลุပြောတာเนาะแค่นั้นเองดีแล้วပါပဲโอเคดีแล้วติเลยยาได้เนาะဒီဗီဒီယိုလေးကြိုက်လို့ရှင် like and share comment လေးလုပ်ပြပအောင်ရှင်